สิ
หนูไม่ชอบจับ
ทำไมล่ะ มันตีมือเด้อ
ลูกตานั่นแหละเป็นคนจับ ลูกตาเป็นคนจับลูกตา จับเอ๊ะเอ๊ะ
เดี๋ยวมันจะตีแล้ว <laughs> จะตีแล้ว กุ้งแม่น้ำมูล เออเออโดน โอ้ไหลขีด ตาอุ้ย
อยากดูอีก อยากดูอีก
มันตีไงอุ้ย เห็นไหมมันตี
เก็บแตงกวายัง เก็บแตงกวาเลยเหรอ แล้ว มาดูแตงกวาสิ นี่ไงแตงกวา
จะพามาดูกุ้งที่คุณตา นับตัง จับได้ที่แม่น้ำมูลนะครับเก็บจับได้เยอะแล้วก็เก็บไว้แช่กินวันหลังอีก กุ้งแม่น้ำมูลตัวใหญ่ๆใส่ตะข่ายที่ โอ้ หลายโลเลย ปลาปลาที่ จับได้
ลูกตาหล่อไป ด้วย
ชบา
ชบามานี่แล้วชบา ไปก่อนตึงตึงตึงตาตึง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  เบื่อชบาแล้ว
หลังบ้าน
ไปอ่ะ
หลังบ้านจริยา หลังบ้านนับต่างนะ
หาบ้านกันหรือยัง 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 หาบ้านกันหรือยัง
ชบา
ชบาไปไหน ชบาอยู่ไหน
นั่นไงลงไปอาบ
ชบา
ไปอาบน้ำยัง
ยังไม่อาบ
อาบน้ำเลย ไม่หนาวหรอก เป็นแม่น้ำมูล กินหญ้าเร็ว อยากเป็นหมาหรือเป็นควาย ฮะ อยากเป็นหมาหรือเป็นควายครับ
เอ๊ะหนูจะป้อน บอด
โอ้โหกินหญ้าอ่อนด้วย
ไปที่ร่มๆกันเถอะร่มร่ม ร่มร่มมานี่มานี่มา
อืม อยากเป็นควายเฉยเลย
เอ้ยเป็นควาย
เฮ้ยไม่อยากเป็นหมาแล้ว กินหญ้าเฉยเลย เลี้ยงง่าย ใครเลี้ยงง่าย
ควาย เป็นกระทิงไม่ใช่เหรอ นี่นี่ มันกินที่หนู มันกินที่หนู
<laughs> ไม่กินแล้ว